ระยอง หนึ่งในจังหวัดภาคตะวันออกของประเทศไทย ภายใต้โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย และภาคอุตสาหกรรมไทย ระยองยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักระดับโลก และเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรและผลไม้ที่สำคัญของประเทศ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและรายได้สู่ประเทศไทย ปัจจุบันทั่วโลกให้ความสำคัญด้านสุขอนามัย ความปลอดภัยของอาหาร และความยั่งยืนของสภาพแวดล้อมมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษ หรือการทำเกษตรอินทรีย์ จึงกลายเป็นทางเลือกที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภค ทำให้เกิดการเกษตรรูปแบบใหม่ๆ พัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้ปราศจากสารเคมี เกษตรอินทรีย์ คือการทำเกษตรกรรมโดยพึ่งพากลไกธรรมชาติ ยึดหลักการสร้างสมดุลของระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยใช้หลักการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศเกษตร ให้เกิดการผสมผสานเกื้อกูลกันและกัน มีการหมุนเวียนใช้ทรัพยากรในไร่นาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถใช้ปัจจัยการผลิตจากภายนอก ระบบนิเวศที่เป็นไปตามหลักการอินทรีย์ และใช้ปัจจัยการผลิตที่เป็นชีวพันธุ์ และสารอินทรีย์ที่ได้จากสิ่งมีชีวิต รวมทั้งสารอินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดระยองมีพื้นที่ผลิตพืชอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งหน่วยตรวจรับรองแหล่งผลิตมีพื้นที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ของพื้นที่การเกษตร ชนิดสินค้าเกษตรที่ผลิตในระบบอินทรีย์ได้แก่ ทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง สับปะรด พริกไทย มะนาว และพืชผัก นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรที่ปฏิบัติและสมัครเพื่อขอรับการตรวจรับรองอยู่ในระยะปรับเปลี่ยน และอยู่ระหว่างการตรวจอีกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไร่ ปัจจุบันจังหวัดระยองมีเกษตรกรต้นแบบด้านเกษตรอินทรีย์ที่มุ่งมั่นในอุดมการณ์ ยึดหลักเกษตรอินทรีย์จนประสบความสำเร็จ สร้างความสุขให้กับผู้บริโภคได้รับประทานผลไม้ที่มีคุณภาพ รสชาติดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สวนอเนกอนันต์ โดยคุณอุทัยทิพย์เปรมอนันต์ และคุณสุรศักดิ์ขุมทอง คู่สามีภรรยานักอุดมการณ์จากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผลผลิตของที่นี่มีรสชาติดี ลูกผลสวย ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ลองกอง มะไฟ มะกรูด ชาใบหม่อน ที่ได้รับการรับรองแหล่งผลิตพืชอินทรีย์ หรือ Organic Thailand จากกรมวิชาการเกษตร ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม และได้รับคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ปัจจุบันนอกจากมังคุดอินทรีย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตอินทรีย์หลากหลายชนิด เช่น แยมลูกหม่อน แชมพูมะกรูด สบู่น้ำผึ้งมังคุด ที่น่าใช้ สะอาด ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สวนลุงยอดในตำบลวังว่า อำเภอแกลง มีผลผลิตมังคุด ทุเรียน และทุเรียนกวนที่ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี ตัดแก่ บ่มสุกธรรมชาติ เป็นผลไม้ที่ได้รับมาตรฐานอินทรีย์ โดยคุณกำธรเอ็นดูราช เจ้าของสวน การันตีใบรับรอง Organic Thailand ยืนยันว่าผลผลิตของที่นี่มีคุณภาพปลอดสารเคมี สำหรับใครที่สนใจอยากชิมความอร่อย สามารถจองล่วงหน้าผ่านเพจสวนลุงยอด สวนป้าดา วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ โขดหินเขาไผ่ ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง เกษตรกรได้รวมตัวกัน และก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์ให้เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยแก่ประชาชนในเขตเมืองมากยิ่งขึ้น สินค้าที่ได้รับมาตรฐานอินทรีย์ได้แก่ ทุเรียน มังคุด ลูกค้าสวนป้าดาส่วนใหญ่เป็นพนักงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด บ้านสวนต้นน้ำของคุณภคิน ทองเพชรบุรพา พื้นที่ในตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา ที่ได้รับมาตรฐานจากสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ หรือ มกช ได้แก่มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์ ไอโฟม มาตรฐานระบบเกษตรอินทรีย์สหภาพยุโรป หรือ อี ยู มาตรฐานระบบอินทรีย์แคนาดา เป็นมาตรฐานสากล ทำให้สามารถขายส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ มีการนำนวัตกรรมถุงห่อทุเรียน Magic Growth มาใช้แทนการฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช และช่วยทำให้เปลือกบาง เนื้อหนาขึ้น เป็นการช่วยเกษตรกรประหยัดต้นทุน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเกษตรกรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ สู่การทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืน นี่เป็นเพียงตัวอย่างของเกษตรกรต้นแบบผู้ผลิตพืชอินทรีย์ที่ได้รับใบรับรองมาตรฐาน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แก่ผู้สนใจ นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรอีกหลายคนที่ดำเนินการเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือ เอส ดี จี เอส พี จี เอส และเกษตรอินทรีย์เชิงวิถีอีกจำนวนหนึ่งที่ยึดหลักปฏิบัติตามแนวเกษตรอินทรีย์อย่างเข้มแข็งเพื่อตนเอง ครอบครัว และเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นที่ต้องการผลผลิตปลอดภัยต่อสุขภาพ หากสนใจสามารถติดต่อข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง